เกียม ทอด หม้อลมร้อน ไอ้เฟรนช์ฟรายกับ ชีสยืดให้หลานสาวจ้า อันนี้ชีสยืดหลานสาวชอบกินมากเฟรนช์ฟราย ชีสบอลจ้ะทุกคน อ่าเราหมุนเลยนะทุกคน เดี๋ยวยายจะไปตำส้มตำกิน อันนี้มะละกอ เดี๋ยวไปขูดมะละกอก่อนนะคะ
ก็มีเลยหายไปแล้ว
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีจ้า
มากินเฟรนช์ฟรายกับชีสบอลกับน้องปูนค่ะ
แต่ตอนนี้ชีสบอลเหลือสองตัวแล้วค่ะ
สองลูกสองลูก
น้องปูนกินคนเดียวหมดเลย
ก็ไม่ ก็เป็นก็เป็นช้า
มีงอกระป๋องด้วย
เป็น
อาการไม่ลุกไง
บอกว่า เขาบอกว่าอืมอืมเนี่ยนะก็ลุกแล้วมั้ง
แต่เขาก็อืมใช่ปะ
เงาะกระป๋องจ้า
อืม นี่คืองอกระป๋อง
ไม่ได้ค่าโฆษณานะทุกคน
มันคือโฆษณา
พอแล้ว
จะใจร่วงแล้ว
แต่นะครับ
บอกคุณผู้ชมว่าไงลูก
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
บอกคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe กดไลค์ กด subscribe กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ
อืม
โอ้ย
ขอกินอันนี้ได้ไหม
อืมดีไป
กินคนเดียวกี่ลูกอ่ะ
ร้อยลูก หนึ่งร้อยลูก เป็นหนูกินไปหนึ่งร้อยลูก หนึ่งร้อยที่เป็นหนึ่งพัน
หนึ่งพันที่เป็นหนึ่งหมื่น
หนึ่ง หนึ่งหมื่นที่เป็นหนึ่งพันหนึ่งพันที่เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ไอชี้มันเป็นอะไรของมัน เป็นมันกระเพกขา
ค่ะ
ไอชี้ เมื่อกี้มันเดินกระเพกขามัน
ถ้าจะเจ็บขานะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บุยบุย
สวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆลูก
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ใน อี พี สองก็ไปที่ อี พี